เชิญน็อตเชง
โดน
น็อตเชงนี่เดี๋ยวนี้เขามาแรง
อ๋อกลับมาพร้อมกับดัมเฮดเลยเหรอครับเรื่องนี้
ใช่ครับใช่ใช่ครับสองพี่น้อง
โอ้แต่ว่าเวลาโดนก็โดนคู่เลย
ใช่ครับโดนคู่โดนคู่เขาเรียกว่าเทอร์โบคู่ ไอ้หนุ่มเทอร์โบคู่
น่าจะจบไหมครับหรือว่าจะเสมออีก
ผมว่าเสมอนะ
อืม
ปิดเกมแล้วตอกฝาโลง
โอ้
ผมบอกเลย DMH เปิดไม่สวยแล้วโดนเอาไปแล้วใจเสียแล้วโดนหมด
โหเอ็งมองภาพเห็นเลยอะ
ผมเห็น
เห็นเลยอะ
ภาพผมเห็น
ก็คือแบบเอ็ง mark ผู้เล่นได้ปะตำแหน่ง 25 คน
คือ ผมแม่นแม้กระทั่งข้าวหลามตัดเพราะผมคือจูดี้เป็นเพื่อนกับริวจิตสัมผัส
เฮีย
แกขับชนนี้แล้วบอกไม่เห็นนะ
อย่า
ขอสะพานนะ
โอ้สภาเหรอครับ
ได้นะ
ไม่โทษครับโทษครับมันไม่เห็นครับขอโทษครับ
ขอโทษครับ
ขอโทษนะครับเป็นไรไหมครับ ออกรบกวนออกหน่อยครับ
ออกหน่อยครับ
เลยเข้ามาครับ อีขับตาม เต็มระบบกันไปวะ
เดี๋ยวเราอยู่ฝั่งอยากดูฝั่งไหนครับบอกได้เลยนะอยากดูฝั่งไหนฝั่งนี้หรือฝั่งนู้น
เราอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าครับ
ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
รอดูศพ แทงฝั่งนั้นหน่อยดีเนาะ
โอเคผมจอดชิดให้นะ
ใครมันมึนวะน่ะแบบไม่ได้อยู่ในแก๊งอะไปลงไปซ่อมรถอะ ประชาชนเหรอวะน่ะ
โอเค
โอ้โห
หายแล้ว
รถ
อ้าว หาย
ชีวิต
แป๊บนึงตัดตอนแหลแบบ
ขอบคุณขวัญนะครับขอบคุณขวัญนะครับขอบคุณหัวใจแล้วก็การกดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ติ๊กต็อกติ๊กต็อกติ๊กต็อก
ลงมึงลงดิมึงไม่รู้เนี่ยเขามีรีลง เอ้า
หัวลงครับพี่
เอ้า ลงแล้วให้เขาลงใหม่พี่
รถกู
<laughs>
กันยังไงล่ะทีเนี้ย
นั่นน่ะดี
ยืนตรงนี้ได้อยู่ไหมครับยืนนี้ได้อยู่ใช่ไหมครับ
ให้ไปส่งพาวไหม
ยืนนี่ได้ไหมครับตอนนี้
ไม่มี
เราจะกลับยังไงล่ะคะ
ไม่หมายถึงว่ายืนดูก่อนก็ได้ครับ
ก็แต่รถคันที่หายไปรถใครอะเฮีย ตาจูดี้
ไม่รู้ครับไม่รู้
ที่ชิบหายแล้วทีนี้
พี่ต๊อดพี่ต๊อดไปพาวสิครับพี่ต๊อด พี่ต๊อด ไปพาวดิพี่ แล้วแต่
อืมอืม
รอ
ไม่ไปพาวเหรอน้อง ฮัลโหล
เดี๋ยวไปพาวรถด้วยครับพี่ตอน
จุ่มยังไงวะเนี่ยมึงอยากโดนขนาดนั้นเลยเหรอ
โอเคครับพี่
แจ๊คสวัสดีครับ
ให้ไปพาวไหมครับ
สวัสดีครับ หนุ่มน้อย ชื่ออะไรครับเนี่ย
ส่งเขาไป
ชื่อเดฟครับพี่
เอาว่าเข้า MD ครับ
ใช่ครับใช่ใช่
โอเคครับผมเอ้ย เดฟ
โอ้ยน้อง
เดฟไหนเนี่ย
เองนั่งไปก่อนเองนั่งไปก่อนคือไปส่งแป๊บเดียว
เดฟไหนเดฟเด็กใหม่หรือว่ายุคใหม่หรือว่ายุคเก่า
ยุคใหม่ครับยุคใหม่
อ๋อมาใหม่เหรอ
ใช่ครับ
เดฟ D E F หรือ D E V
ตีกันแล้วเว้ย
DEPT ครับพี่
เอ้ยมาเราดูนี่ก่อนเราดูนี่ก่อนมาแล้ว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 ดูดูไฟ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 
เก่า
ดูไฟมาแล้วลงแล้ว
ไม่เคยเป็นหมอด้วยซ้ำ
อันนี้ก่อน
หมอลาดครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เคยเป็นหมอลาดนะ
มาแล้วนะ ไปชี้ชะตา
อุ้ยไดมอนเฮดกลืน
พี่ชายหมอจะถอยรถนะ
ถอยเลยครับ
หมอ
อืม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 
อุ้ย
อืมอืมเฮ้ย
ไอ้ดี้ไอ้ดี้มวยเชิงว่ะมวยเชิงว่ะดี้
เอ้ย
ดี้มานะดี้มานะ
อุ้ย
พี่กิตครับพี่กิต
พี่กิตเอ้ยอยู่ไหมอ่ะคุณพ่ออยู่เปล่า
คุณพ่อเหมียวหน่อยเหมียวหน่อย
พ่อเมียหน่อยพ่อ ไหนพ่อกูอยู่ไหนวะหายเลย เฮ้ยเขาอยู่ข้างบนคุณพ่อเมียหน่อยเมียหน่อยเมียหน่อย นั่นแหละ
เหมือนเจี๊ยบ
อุ้ย damage ชุบดีกว่านะตอนนี้
ยังไงนี่
damage ชุบดีกว่านะตอนนี้ damage ชุบดีกว่านะตอนนี้ ซอมบี้นะซอมบี้กว่า
เฮ้ยเฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ไอ้ดีมึงยังเห็นอยู่ปะกระโดดข้างหลัง
ผมเห็น
เริ่มใจเริ่มไม่ค่อยดี ใจเริ่มไม่ค่อยดีใจเริ่มไม่ค่อยดี
บักน้อง
section เกิน
มึงเมียวใช่ไหมเออไหวเว้ยดีไหวเว้ย
เออ
กลืนนะ
มันตีพังเลย
อุ้ยชุบได้หมดนะบอกไว้ก่อน
กลืน
เฮ้ยเอาเรียบร้อยยังไง
กลืนแล้ว
เฮ้ยข้างหลังเกิดว่ะข้างหลังเกิดว่ะข้างหลังเกิดว่ะข้างหลังเกิดเต็มเลยว่ะโอ้เกิดเป็นขโยงเลยว่ะ
โอ้ย ควันขโมงควันขโมง
อุ้ยทีไม่ได้ตีพังเลย
เฮ้ยดูดิดูดิดูดิควันขโมง
เฮ้ยพี่กิตพี่กิตพี่กิตดูสิครับ
มันจะแพ้เดี๋ยวคือแพ้ซอมบี้อ่ะผมบอกเลย ที่ประเด็นนะถ้าแพ้คือแพ้ซอมบี้อย่างเดียวเลย
สวยแพ็กกันดีมาก
ไฟดีจัดเลยไฟดีจัดเลยรอบนี้ที่เป็นไฟดีจัดเลย
แพ็กกันดีมาก
อุ้ยตายไม่เยอะ
ใช่แพ้
กูเห็นควันอ่ะควันยังเจป่ะวะยังเจกับพระพลป่ะวะ
ล้มเป็น
ทีมเอสเล่นดีมาก
เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเริ่มแย่เริ่มแย่แล้วเริ่มแย่แล้วกลัวภาพเริ่มแย่แล้ว
กูได้เป็นเฮดรีโหด
แพ้ซอมบี้กูบอกแล้วแพ้ซอมบี้แล้วเฮดบินร้อยน้อง
เอ้ยเลขอะไรวะ376นะลูก
ดูไม่ดูไม่ตาอาจจะไม่สว่าง
ดูศพข้างหลังก็ได้เอาอะดูศพข้างหลังนู้นอะ
กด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 
เฮ้ยเอ้ยชุบเกิดชุบเกิดชุบเกิดดิอุ้ยเอ้าคนเฝ้าศพตายเอาเรียบร้อยที่ไม่ได้พลิกหรือเปล่า
อุ้ย
พลิกไหมหลังบ้านแตกเรียบร้อย
ฮัลโหลหลังบ้านแตกเงี้ยว
ผมมาเห็นคุณพ่อนะครับเห็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยผมดูอยู่ผมลึกด้วยพ่อผมดูลึกกว่าพ่ออีกเนี่ย
โอ้โหตาต๊อดโคตรไฮ
แพ้คือแพ้ซอมบี้อีกเดียวของทีมเป็นเอ็นนะถ้าแพ้แพ้ซอมบี้เลย
พ่อดูอยู่ไหม
ผมว่าทีมเอสว่ะ
ไอ้ดี้ยังไหวอยู่ดิสว่างคาตาสว่างคาตาดิ
เออขาวขาวโพลนเลยว่ะ
ไหวดิไหวดิไหวดิไหวมากไหวมาก
เออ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 
เออเออมันลือพัง
เออ
เอออุ้ยมันลือพังเลย
นั่นไง
อุ้ย
นั่นอุ้ย
เอ้าแล้วศพมานี่แล้วหรือเปล่า
ผมอุ้ยอุ้ยพี่ท็อปพี่กิตพี่กิตครับพี่กิตพี่ต๊อดพี่ต๊อด
ว่าไงว่าไงดีว่าไงน้องว่าไงน้องว่าไงว่าไงน้องในนั้นมันมีอะไรเหรอน้อง
ในนั้นมันมีชมพูโลกทั้งใบเป็นสีชมพู
เฮ้ยเริ่มแย่เริ่มแย่เริ่มแย่สีขาวเริ่มแย่แล้วสีขาวเริ่มแย่สีขาวเริ่มแย่แล้ว
คุณพ่อผมของคุณพ่อสีอะไรหรอ
สวยสวยมันโอ้ยหนองฟาน
อุ้ยนี่เอามาหนองฟานเลย
หนอง
หนองฟานเที่ยวอ่ะอู้หลังรถอาหารเอาเฮ้ย
อุ้ยสงสัยต้องมุดใต้ท้องรถหาเท่านั้นแหละ
ที่ไปเจอโดนหนองฟานหน่อยอ่ะไปโดนหนองฟาน
เออพี่ต๊อดพี่ต๊อด
ดูดีๆดูดีๆยังไม่จบไปดิดูดีๆก่อนดูดีๆดิ
ก็นั่นแหละก็เพราะว่าดูดีๆนี่แหละถึง
ดูดีดูดีดูอีกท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 ี
ลูกตาดูดีๆตาบอดสีหรือเปล่าลูก
กูจะไม่ได้ศพเลยจัดเลย
เฮ้ยไอ้นี่ยังไงเนี่ย
เฮ้ยเริ่มแย่ว่ะเริ่มแย่ว่ะเริ่มแย่ว่ะ
กูจะไม่ได้ดีโหด
เฮ้ยแมวอยู่ไหนหมดวะ
อุ้ยมันรีอยู่ซ้ายเห็นป่ะซ้ายเยอะ
เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่มันไปคนนึงมันไปคนนึงมันไปคนนึงเฮ้ยใครพูดวะ
โดนเหรอ
ไม่โดนไม่แตกไม่แตกหลังบ้านไม่แตก คุมเกมแล้วนะเพชรอะหลังบ้านอะ
อาทิตย์จบที่5 5 5
เฮ้ยยังไม่จบดิ
บ้านไม่แตกบ้านไม่แตกบ้านไม่แตก
ยังไม่จบ
นะยังไม่จบนะยัง
อย่างที่ผมบอกนะที่เป็นไบเออร์เร็วเซน
พี่เวสรีอยู่ปะตรงไหนพี่
รีไหนรีไหนรีไหน
หาไม่เจอเลย
รีก่อนรีก่อนตัวบั๊กตัวบั๊กตัวบั๊กรีเกมเหอะตอนเนี้ยไม่รีอะไรแล้วรีเกมดีกว่ารีเกมดีกว่ากูว่ารีเกมดีกว่า
เกินยัง
กูว่าเขาเซกชั่นเกินอะไรเอาไม่ได้นับใหม่หรือเปล่า
เรียบร้อยจบแล้วเราชนะ
สถานีตำรวจ
3 3 GG
เก่งมาก
เรียกอะไรครับคุณพ่อ
376ครับลูก
ทางธนาคารแนะนำให้ลงบันทึกประจำวัน
สวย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 
อาสาวว่ะแต่ประเทศออนท็อปจัดเลยว่ะ
จริงนะจริงนะ
แล้วเรากลับไงอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยหมอเข้าอย่างเร็วเลยหมดหรือไม่หมดยังไม่รู้เลยหมอเข้าไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
พี่
มันมี story
ไปดีกว่า
ก็ใครวะเพื่อน
เนี่ย
พี่ชาบยืมรถ
อ้าวไปไหนมาครับเนี่ย
เจอกันนะเบลล่างอ่ะ
แล้วไปไงอ่ะ
ทำ
เอา
เฮ้ยกูกลับรถน้องดีกว่าไปไหนดีกว่าเก่งมากเลยเก่งจัดเลยเก่งมากเก่งมากเก่งมากน้องเก่งมาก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 กูบอกแล้วจบสกอร์ 5-3 ไอ้น้อง
5-3จริง
มีรถบ้างปะน้อง
เฮ้ยผมพี่เฮ้ยพาพี่กลับไปดิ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 
แทงไปแล้วว่ะแทงไปแล้วว่ะ
พาพี่กลับหน่อยพาพี่กลับหน่อย
เอาจุก
เฮ้ยมันไอ้สัตว์ใส่สูทมึงโดนนะ
เอาเลยเอาเลย
มึงโดนนะใส่สูทนะ
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้จุกทำอะไรเนี่ย
เรา
มาพี่เดี๋ยวผมไปเอง
โอเคครับ เรากูไปไง
พี่คนนึงเอ้เจ๊ตายพี่หน่อยดิ
เดี๋ยวขับไปตามเดี๋ยวพี่ขับเอง
เจ๊โอเคได้
ไป
ได้มา
มีรถปะอีกคนนึงได้ปะขออีกคนนึง
ไปนี่ไปโปโลแล้ว
ไปพี่เดี๋ยวเอ้พี่ชายครับแท็กเอ้พี่ชายอุ้มเพื่อนหน่อยได้ไหมครับพี่ชาย
รถว่างมารถว่างปะ
ไม่เออเอา
ขึ้นได้พี่จุก
เออเอาเจอ
ขึ้นพี่อุ้มมาหน่อยครับ
ไปก่อนนะ
เอาอะไรอุ้มมาเลย
โดดอ่ะ
ไป เก่งมากเก่งมากน้องเอ้ยนี่รถประมูลเหรอมันแรงจังวะ
รถประมูลครับรถประมูล
ยิ้มใหญ่เลยนะตามยิ้มใหญ่เลยนะ วันนี้ฝันดีไหมวันนี้
ต้องบอกว่า ตามคาดครับผม
ไม่มีอะไรผิดพลาดใช่ไหมวันนี้
ไม่มีอะไรผิดพลาดครับน้องเก่งน้องเก่งทุกคนทำไมพี่ลงน้ำอ่ะ
ไม่ลงอ่ะเดี๋ยวพี่ลงขึ้นใหม่แล้ว ไอ้ตั้มลงน้ำเหรอ มันมีเคสแก๊งปะ
ไม่มีพี่ไม่มี
แล้วว่าต้อง
ทางระหว่างทางอะ
ลงน้ำไหนวะ